เยอะๆเลยครับนะอ่าโอเคคุณไพศาลนะครับ แปะอะไรพอเถอะบุญรักษาอ่าขอบคุณมากนะครับที่ยังให้เกียรตินะครับนะอ่าไม่ต้องห่วงนะครับผมต้องอยู่เพราะว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของประเทศไทยนะครับผมไม่สามารถที่จะหยุดหรือไม่พูดไม่พากวิจารณ์อะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยนะครับที่มันจะทำให้ ประเทศเราเนี่ยครับ มันไปอยู่ในในในสิ่งที่มันถูกต้องถ้าเราไม่ยุ่งไม่อะไรไม่พูดการเมืองไอ้พวกที่นักการเมืองที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็จะเอาผลประโยชน์ไปเข้าตัวเองโดยที่ไม่มีใครรู้นะครับนะเพราะฉะนั้นเขาเอาเงินเดือนเขากินเงินเดือนกินภาเออเขากินเงินเดือนที่เป็นภาษีจากประชาชนนะเพราะฉะนั้นเราเป็นประชาชนเราต้องติดตามนะครับนะ เหมือนเราจ้างเขาอะนะเราต้องคิดว่าเขาคือผู้รับจ้างนะครับ เราต้องคิดอย่างนี้ด้วยเออนะคุณกวนอูนะ เอ่อนักการเมืองเนี่ยก็คือลูกจ้างเรานะลูกจ้างประชาชนเขามีหน้าที่ไปทำงานให้กับประชาชนนะตามความต้องการของประชาชนไม่ใช่ว่าเขาจะมาเป็นนายนะอันนี้คุณเข้าใจผิดแล้วนะครับนะ